ครับ
สวัสดีครับผมฟิวส์ ผดุงชัยมวยไทยยิม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่ง
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนกีฬาแม่สอด
อยู่ที่นู่นเลย
ตากครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้ง
ก็ยอดนาทีเนี่ย
แล้วก็พวกพี่เพื่อนที่เรียนที่นั่นช่วยกันเนาะ
ใช่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
52 53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอศิลาราชเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอกันนะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ รอดูบนเวที
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่
วันนั้นต่อยกับ
ตำนานสยาม
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนน
ออกพ่ายแพ้คะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่
109
109วันนี้ต่อย108บีบไม่108 เหลือพอดีพอดี
ไม่บีบ พอดี
เมื่อเช้าสอบหนักยาง
ชอบ
เป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อย
ประมาณ
จุดสอง
โอ้ยเดี๋ยวเข้าน้ำเดินไปนั้นจะผ่านแล้วเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะนะ คุมมากี่กิโล
คุมมา3 กิโล4 กิโล่
ต อยมวยไทยมาทั้งหมด
40 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
สุโขทัย
เด็กสุโขทัยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่อง 7เลยวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ